เยอะไหมโอ้โหเยอะมากครับท่านผู้ชมดูครับ
คุณเพื่อนลองจับไหมครับ
โอ้ โอ
มันก็จะ อ้อกลูกผสมพันธุ์ เจริญเติบโตในนี้แหละครับเป็นที่อยู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ
โอ้โห โอ้หนาแน่นมาก ท่านผู้ชมครับนี่คือปุ๋ยมูลไส้เดือน 100% นะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรือนผลิตมูลไส้เดือนนะครับและก็จะไปพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ดร.นนทกร อุรโสภณนะครับรองคณบดีฝ่ายกายภาพและสิ่งแวดล้อมคณะเกษตรศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเพลินครับ
วันนี้ขออนุญาตมาที่โรงเรือนตรงนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
โดยเฉพาะยิ่งเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับที่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
100% ทำไมถึงบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของคณะเกษตรศาสตร์
ครับ โครงการนี้เนาะเราได้งบประมาณจากโครงการพลิกโฉมของมหาลัยเนาะทีนี้ก็ได้ งบประมาณมาในการก่อสร้างโรงเรือนนะครับเสร็จแล้วก็น้องๆก็อยากได้โรงไส้เดือนเนาะในนี้ก็เราก็เลยสร้างโรงเรือนไส้เดือนเพราะว่า เรามีฟาร์มวัวเนาะที่มีทรัพยากร เป็นมูลวัวเนาะเรามีวัว100
ครับ
กว่าตัวเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแปรรูปในส่วนนี้ให้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนซึ่งมีลักษณะที่เด่นกว่า ปุ๋ยทั่วไปนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติของมันนะครับโรงเรือนนี้ก็ เป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้เดือนกว่าๆครับ
จริงๆผลิตภัณฑ์ของคณะเกษตรศาสตร์มีหลากหลายเลย
มีหลากหลาย
อย่างที่เด่นชัดเลย
ก็มีในส่วนของแปรรูปจากเมล็ดงานะครับที่สั่งซื้อแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกเมล็ดงาเอามาขายเรานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของสั่งมาจากทั้งเลยทั้งกาญจนบุรีเพื่อแปรรูปเป็นอาหาร มาเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพครับอันนี้ก็ขายดีครับ
ครับ ยังมีอีกหลากหลายอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์หญ้าหรือจะเป็นมะเขือเทศอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตมาตรงนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
ปุ๋ยมูลไส้เดือน
ครับ
นะครับอยากให้อาจารย์ได้แนะนำหน่อยกว่าจะได้มาซึ่งปุ๋ยนะครับที่จะมาวางจำหน่ายนี้ มีกระบวนการหรือว่ามีวัตถุดิบนะครับ
วัตถุดิบก็คือในส่วนของคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ในส่วนของเวอร์ชันแรกเนาะของเรามีมูลวัวของเราอยู่แล้วทั้งโคเนื้อโคนมเรามีมูลวัวเพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราก็เอามูลวัวนะครับมูลวัวมานะครับมูลวัวที่
อืม
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปจากมูลวัวเนี่ยเราจะเอาไปให้ไส้เดือนทันทีไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะเกิดการ ferment เกิดการหมักเกิดการร้อนแล้วไส้เดือนก็จะอยู่ไม่ได้นะครับทีนี้เราก็จะต้องเอามูลวัวเนี่ยนะในคอกเนี่ยนะครับเอาไปหมักในน้ำให้น้ำท่วมนะครับ
ครับ อ๋ออาจารย์นี่คือมาเตรียมไว้ก่อน
อันนี้เอามาเตรียมไว้ก่อนสต็อกไว้ก่อนนะครับ
อ่า
แต่ในส่วนของที่ส่งมาก็จะ จากฟาร์มวัวของเราเน่ะโคเนื้อโคนมน่ะก็จะให้มาเป็นกระสอบซึ่งจะเป็นมูลที่อยู่ในคอกที่วัวค่อนข้างจะเหยียบแล้วมันก็จะเป็นละเอียดหน่อยเนาะ
อ่า
นะครับ
ครับ
ส่วนที่ไม่ละเอียดเนี่ยเราก็จะมีเครื่องที่จะย่อยอยู่ต่างๆพวกนี้ย่อยมันก็จะเอาไปหมักนะครับไส้เดือนก็จะกินได้ง่ายกว่าเนาะพอหมักแล้วมัน
อืม อ่ะ
สัก 3-4 วันแล้วเนี่ยนะครับจนมันหายร้อนแล้วเนี่ยนะครับจากที่เอาไปหมักในน้ำนะครับในกระสอบในน้ำเสร็จแล้วถึงจะเอามาให้ ไส้เดือนกินได้เป็นอาหารไส้เดือนนะครับ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน่อยก็แล้วกัน
ครับครับเชิญ
ทำไมอาจารย์บอกว่าไส้เดือนปุ๋ยที่ได้มาจาก มูล มันจะมีความร้อนครับอาจารย์
เกิดการ ferment เกิดการหมักของพวกปุ๋ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยจากขี้วัวขี้หมูขี้
อ่า อืม
สัตว์ต่างๆหรือว่าใบไม้เนี่ยเวลาเกิดกระบวนการหมักมันจะเกิดความร้อนจาก กิจกรรมของจุลินทรีย์เนาะ
ครับ
มันจะออกมาเป็นความร้อนร้อนมากเนี่ยเราจะมาให้มันหมักอยู่บน ที่อยู่ของไส้เดือนเนี่ยไม่ได้มันร้อนไส้เดือนก็จะเดินหนีออกหมดเลยจะอยู่ไม่ได้
อืม อ่า
จนกว่ามันจะย่อยสลายไปได้ระดับหนึ่งจนกระบวนการที่ให้เกิดความร้อน ไม่มีแล้วไส้เดือนถึงจะอยู่ได้ครับ
อ่า นี่เลยใช่ไหมอาจารย์ที่เห็นตรงนี้คือยังไงครับนี่
ใช่ครับอันนี้ที่หมักแล้วเนาะหมักในกระสอบที่บ่อน้ำด้านนอกเนาะเราก็มาเตรียมไว้นะครับในวันที่เราจะเก็บมูลไส้เดือนพอเราเก็บมูลไส้เดือนเนี่ย
อ่า
ออกไปเนี่ยนะครับ bedding หรือที่อยู่ของไส้เดือนเนี่ยก็จะหายไปกว่าครึ่งเลยเนาะ
ครับ
เราก็ต้องเอาไอ้มูลไส้เดือนเนี่ยมาใส่แล้วก็มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็รดน้ำ
อืม
ให้ไส้เดือนครับนี่คือกรรมวิธี
ครับ
ในสูตรอื่นอาจจะมีผักมีแหนแดงมีอะไรเสริมมันก็มีหลายโปรโตคอลนะต่างๆพวกนี้ เริ่มแรกของเราเราจะใช้ ในส่วนของมูลวัว
แล้วที่เห็นเป็นรางสามรางนี้คือยังไงบ้างครับวิธีการคือยังไงครับอาจารย์
สามรางเนาะสามรางหลังจากที่เราเอาหมักแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะเริ่มแรกที่มีบ่อซีเมนต์ธรรมดาเนี่ยนะครับเราก็จะเอา
ครับ
เตรียมเป็นการเตรียมนะขั้นตอนการเตรียมก็เอามูลที่หมักแล้วเนี่ยมาใส่นะครับ
อืม
ใส่เกียร์รดน้ำนะครับแล้วก็ เอาไส้เดือนมาลง
อืม
นะ พอวางลงแป๊บเดียว15นาทีมันก็มุดลงไปเรียบร้อยหมดเสร็จแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการที่จะ กินอาหารเนาะมันก็จะกินอาหารกินมูลที่เราให้ไปเนี่ยนะครับที่หมักแล้วเนี่ยมันกินไปนะครับตามปริมาณตามจำนวนนะครับ ของไส้เดือนกินได้เร็วได้ช้าขึ้นอยู่กับจำนวนของไส้เดือนเนาะพอมันกินเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาถ่ายข้างบนเป็นมูลไส้เดือนที่เราเห็น
อืม ครับ
นะครับนี่แหละพอเราดูแล้วเนี่ยถ้ามันกินหมดแล้วเนี่ยเราถึงจะ ขั้นตอนที่เราจะเก็บมูลโดยการลดการให้น้ำเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเปียกชื้น มากเกินไปที่เราจะเอาเข้าไปสู่กระบวนการผึ่งแล้วก็ตาก
ครับ
ผึ่งในร่มแล้วก็เอาไปร่อนเพื่อ
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อย คือที่เห็นตรงนี้คือมูลทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
มูลเลยอ่ะส่วนใหญ่มองไปด้วยตานี่มูลแล้วแต่เราต้องเอาไปร่อนเรามีเครื่องร่อนเห็นไหมว่ามันเป็นแกรนู
อ๋อ นี่ อ๋อ
ไอ้แกรนูเล็กๆเนี่ยเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ด้วยนะนอกจากที่
อ๋อ
มันมีธาตุอาหาร ที่พืชนำไปใช้ได้ดีกว่าพวกปุ๋ยทั่วๆไปหมายถึงว่าปุ๋ยที่ยังไม่ได้ย่อยเนาะปุ๋ยคอกปุ๋ยต่างๆพวกนี้เห็นเป็นแกนูไหมคุณเพื่อนเห็นไหม
อ่าฮะ
นะเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆเป็นแท่งๆยาวๆน่ะ
อ๋อ ปกติเราจะเอาเป็นก้อนที่ได้จากมาจากถุงนี้ใช่ไหมมาวางแล้วไส้เดือนก็จะมากินมูล แล้วก็ขับออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วตัวเขาอยู่ไหนตอนนี้ครับ
ตัวอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อข้างล่าง เยอะไหมจ๊ะโอ้โหเยอะมากครับท่านผู้ชมดูครับ
คุณเพื่อนลองจับไหมครับ
โอ้ โอ
มันก็จะอ้อกลูกผสมพันธุ์ เจริญเติบโตในนี้แหละครับเป็นที่อยู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับใช่ครับก็
โอ้โห โอ้หนาแน่นมาก
น่าจะ
แบบนี้เกษตรกรหรือว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะ ทำปุ๋ยไส้เดือน
ทำได้ครับทำได้
ไว้ใช้เองได้หรือว่าทำจำหน่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับนั่นก็คือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องส่งเสริมให้มาทางด้านนี้
อ๋อเรามีโครงการบริการวิชาการแบบนี้ด้วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทีมงานของพืชไร่ของทางด้านพืชเนาะอาจารย์สุภัตตาอะไรเนี่ยเขาก็ต้องไปส่งเสริมเป็น step ต่อไปเนาะ
อ่าอ๋ออาจารย์สุภัตรา เดี๋ยวให้ข้อมูลในเรื่องของ พันธุ์หรือว่า ชนิดไส้เดือนได้ใช่ไหมครับตรงนี้
ได้ครับวงจรชีวิตของไส้เดือน
เดี๋ยว วงจรชีวิตเนาะ
พันธุ์ต่างๆพวกนี้ที่จะใช้ในไทยเนาะ
อืม ครับ
ก็ถามที่อาจารย์สุภัตราแกจะพูดให้ฟังเนาะ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยกับอาจารย์สุภัตรานะครับ
ได้ครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ ขอส่งไมค์หน่อย นี่คืออาจารย์สุภัตราคำเรียงนะครับอาจารย์ประจำภาควิชาพืชไร่ พืชไร่เมื่อกี้ท่านดร.นนทกรนี้ สัตวศาสตร์
ค่ะ
ทำงานด้วยกันบูรณาการด้วยกัน
ใช่ค่ะ เราเป็นบูรณาการร่วมกันระหว่าง ทั้งคณะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัตวศาสตร์ประมง หรือว่าพืชสวนหรือก็ด้วยพืชไร่ด้วย
อืม
แล้วก็ยังมีศูนย์ชีวินทรีย์ของเราอะค่ะ ที่ยังอยู่ร่วมด้วยที่มีการใช้ปรับปรุงหรือกับประยุกต์ใช้กับ
ครับ
การเกษตรของเรานะคะ
ตกลงก็คือในส่วนของที่เราเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับมี3บ่อนะครับ
ค่ะ
คือยังไงมีกี่พันครับอาจารย์ในส่วนของไส้เดือน
ที่ เดี๋ยวเราเกริ่นไปกับสายพันธุ์ไส้เดือนก่อนละกันนะคะในประเทศไทยของเรานะคะมี
อ่าฮะ
อยู่4สายพันธุ์หลักๆที่นิยมเลี้ยงกันมากนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับภูมิภาคด้วยค่ะ แต่สายพันธุ์ที่1ก็คือ
อ่าฮะ
Indian Blue นะคะ หรือว่า Blue Worm นะคะ แล้วก็จะมี Tiger นะคะ แล้วก็จะมี African Nightcrawler
อือฮึ
แล้วก็มีพันธุ์ขี้ตะแล่ค่ะ
หืม
ซึ่ง
ชิตะแล่
เอะใจพันธุ์ขี้ตะแล่เป็นสายพันธุ์ไทยของเราค่ะ
อ่าฮะ
ที่นิยมเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่อะโดยส่วนตัวนะคะ เห็นทางภาคเหนือโครงการหลวงค่ะ เลี้ยงเยอะอะค่ะ แต่ว่าในโรงเรือนของเรานะคะ จะมีอยู่2สายพันธุ์ด้วยกัน
ครับ
มี2สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ที่เราเลือกมาเลี้ยงนะคะ ก็คือจะเป็นพันธุ์ที่อาจารย์นนทกรได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ได้จับตัวให้เห็นไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ของ African Nightcrawler หรือเรียกสั้นๆว่าพันธุ์
อืม
AF นะคะ
ไหน อาจารย์สุภัตราต้อง ต้องจับไหม
หนูขออนุญาตไม่จับแล้วกันนะคะ
ไหนไหนโอ้โหตัวเขาจะเป็นยังไงครับ
อันนี้ ตัวเขาจะมีลักษณะตัวใหญ่กว่าทั้ง3สายพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบกันนะคะตัวเขาจะใหญ่กว่ามีขนาดใหญ่กว่า
เออ
พี่เพิร์ลลองจับไหมคะ
จับได้เหรอ
จับได้ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย จึ๊กกึ๋ยยุ้ย นี่เหรอครับ
ข้อดีของสายพันธุ์
เอ้า
AF ของเรานะคะก็คือเขามีตัวขนาดใหญ่ถ้าเลี้ยงไปนานๆแล้วก็ให้อาหารได้ดีอะค่ะตัวเขาจะยาวประมาณ30เซนติเมตรได้เลยนะคะ
อันนี้ 30 เซนเหรอครับ
สามารถค่ะ
อ๋อเหรอ
สามารถยาวได้ถึง30 เซนเลยค่ะ
เออโอ้โหถ้าเลี้ยงไป
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็อีกข้อดีอีกอันนึงนะคะก็คือเขาสามารถกินอาหารได้เยอะกว่า
โอ้โห
3สายพันธุ์ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือถ้าสมมุติว่ามีไส้เดือนอย่างเงี้ยค่ะ1กิโลเขาจะกินต่อวันนะคะประมาณ
อืม อืม
1,000 ถึง 1,200 กรัมก็คือ1ถึง 1.2 กิโลกรัมค่ะต่อวันก็คือกินเท่ากับน้ำหนักตัวที่เราเอาลงไปเลยนะคะ
อือฮึ
ถ้าเปรียบเทียบกับทั้ง3สายพันธุ์นะคะทั้ง3สายพันธุ์ที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นก็คือมีปริมาณการกินอยู่แค่300 ถึง 400 กรัมต่อวันเองค่ะ
ครับ
เราก็เลยจะเลือกสายพันธุ์ที่ให้มูลเราได้มากกว่าเพื่อลดระยะเวลาในการใช้ระยะเวลานานเกินที่เราจะเลี้ยงนะคะแล้วก็ลักษณะการเก็บมูลไส้เดือนของเรานะคะก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณ40 ถึง 50 วันค่ะเราถึงจะทำการแยกตัวแล้วก็มูล
อืม
นะคะ
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเป็น Indian Blue นะคะสายพันธุ์ Indian Blue ขออนุญาต เอาอาวุธก่อนนะคะ
อ๋อ อาจารย์ สุภัตรา
Indian Blue จะมีเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก
อ๋อขนาดเล็กใช่ไหมครับ
เล็กที่สุดแล้วค่ะถ้าเปรียบเทียบกันทั้ง4สายพันธุ์เมื่อกี้นี้นะคะ
อันนี้เป็นพันธุ์ไทยไหม
อันนี้เป็นพันธุ์ลูกครึ่งค่ะ
เอาลูกครึ่งเหรอลูกครึ่งไหนเป็นตัวแบบไหนครับ
ไม่ใช่พันธุ์ไทยค่ะ จะมีตัวเขาจะมีตัวขนาด
มูลของเขากับพันธุ์
เล็ก AF ต่างกันยังไงใช่ไหมคะ
AF นี่เป็นยังไง
ด้วยความที่ตัวเขามีขนาดเล็กนะคะมูลเขาจะขนาดเล็กมาก
อ่าฮะ
เล็กมากค่ะมูลเขาจะเล็กมาก
อ๋อ ไหนตัวเล็กๆอยู่ไหน
ตัวเล็กๆก็จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะอันนี้คือตัวใหญ่แล้วอันนี้คือตัวใหญ่แล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อตัว เฮ้ยจับแล้วจับแล้วอ๋อนี่ตัวใหญ่ ยิ่งเล็กยิ่งทำให้มูลเขาเล็ก
มูลเขามีขนาดเล็กค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอมูลขนาดเล็กเราก็จะได้ปริมาณมูลที
อือ่ฮึ
เล็กแล้วก็ ปริมาณน้อยกว่า AF ถ้าเปรียบเทียบกัน
โอ้นี่ไงท่านผู้ชมเยอะมากครับ
ค่ะ
โอ้โห
คุณสมบัติเขา มีหลายรูปแบบค่ะว่าจะเอาไปทำอะไรบ้างเช่นมูลเราก็จะไปใช้
อ่าฮะ
ในทางการเกษตรแล้วก็
อ๋อ
มีงานวิจัยนะคะที่มีงานวิจัยว่าเอาตัวเมือกของเขานะคะไปทำเหมือนเครื่องสำอางเหมือนเมือกหอยอะค่ะที่เราเคย
นี่ อันนี้เมือกนี่เหรอเมือกตัวเล็กๆนี่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะก็ด้วยความที่ตัวด้าน
อือหือ
ผิวหนังเขานะคะมันจะมีเมือก
อ๋อเนี่ย
แล้วก็จะให้มีความกลิ่นเหมือนกลิ่นอโรมาค่ะ
เฮ้ยจริง
จริงค่ะ
ต้องหอมดูไหมได้ไหมดมดูได้ไหม
ต้องรอให้เขาเอาตัวดินออกค่ะแล้วก็เหมือนกับ
เอ้ย
วางไว้แล้วเขาจะค่อยๆขับเมือกเขาออกมาค่ะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชม น่ารักมากน้องน่ารักมาก
ระยะเวลาของเขาในการที่จะขยายพันธุ์นะคะ
อ่าฮะ
ก็หลังจากที่เขามีการผสมพันธุ์เสร็จแล้ว สมมุติว่าเขาผสมพันธุ์กันวันนี้นะคะพรุ่งนี้เขาก็จะออกไข่หรือที่เรียกว่า
อ่ะ
cocoon นะคะ
ครับ
อย่างตัว cocoon ของตัว tiger ขออภัยค่ะ ของตัว
หึ
AF นะคะ อันนี้คือ cocoon ค่ะ
เอานี้ไข่เขา
ค่ะ เราเรียกว่า cocoon
อ๋อ
เราจะไม่เรียกว่าเป็นหน่วยว่าเป็นฟองนะคะ ก็คือ cocoon ในหนึ่ง cocoon นี้ก็จะมีตัวอยู่ประมาณ 2-3 ตัวค่ะ
อ๋อ
ถ้าเขาฟักออกมาใช้เวลาประมาณ 7-14 วันในการฟักตัวค่ะ
อ่านี่ก็คือแสดงว่าอยู่ในบ่อสามบ่อนี้น่าจะ
มีค่ะ
มีหลายหมื่นตัวนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้โหสุดยอดมากขบวนการต่อไปนี้ก็คือภายหลังจากที่เราเก็บมูลเสร็จแล้วต้องไปขบวนการไหนต่อครับ
หลังจากที่เราเก็บมูลแยกเพื่อที่จะแยกตัวกับมูลไส้เดือนของเรานะคะเราจะเข้ากระบวนการร่อนค่ะ
อืม อ่า
การร่อนมูลไส้เดือนระหว่างอนุภาคของ มูลไส้เดือน แล้วก็ตัวที่ส่วนที่ไส้เดือนมันย่อยไม่ได้ แล้วก็เป็นแยกออกเป็นตัวไส้เดือนด้วยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตไปดูกระบวนการร่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ซึ่ง อาจารย์นนท์น่าจะพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ
เราไปดูฝั่งโน้นกันเลยค่ะ
กระบวนการยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็นี่ก็เป็นเครื่องร่อนเนาะเครื่องร่อนที่ใช้มอเตอร์และสามารถที่จะปรับความเร็วรอบได้เนาะ เครื่องร่อนก็จะมีในส่วนของ เอามูลนะครับมูลไส้เดือนที่เราเก็บมาแล้วซึ่งมูลไส้เดือนมันจะมีสิ่งเจือปนเนาะ
ครับ
มีกากของมูลที่ขนาดใหญ่ที่ไส้เดือนยังกินไม่หมดเนาะ ไส้เดือนยังกินไม่หมดนะครับแล้วก็มีตัวไส้เดือนมีไข่ไส้เดือน
อืม โอ้
มีเศษเจือปนอื่นๆนะครับ
เอาแล้วตัวเอาตัวเขาลงไปด้วยเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็
อ๋อ
ขนาดของตะแกรงเนี่ยนะครับของตะแกรงขนาดนี้ก็คือ2 มิลเนาะ
ครับ
มันก็จะร่อนมูลไส้เดือนมานะครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของตะแกรงที่หยาบขึ้นมานะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นตัวไข่ต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ขนาดอนุภาคที่ใหญ่ขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นกากขนาดใหญ่แล้วก็ตัวไส้เดือนนะครับ
อ๋อแต่เขาไม่ตายเนาะไม่
ทีนี้เรา ไม่ตายครับ
เอาใช้นำไปใช้ต่อนำไปเลี้ยงต่อได้ นี่เลยครับท่านผู้ชม
ลงไปเต็มที่เลย
โอ้โห ดังที่อาจารย์นนท์ได้บอกนะครับว่า เนี่ย มูลที่
อันนี้ไม่ต้องปรับนะ
ก็จะตกลงมาตรงนี้นะครับส่วนที่เป็นละเอียดก็จะตรงนี้นะครับโอ้โหออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าถ้าเร็วไป ก็จะใส่เยอะจนล้น
โอ้โห ปรับความเร็วได้นะครับ
ก็ความเร็วก็ที่เหมาะสมเนาะความเร็วที่เหมาะสมนะครับถ้าเร็วเกินไปมันก็สลัดออกแล้วก็จะมีส่วนของมูลไส้เดือนที่หลุดออกไป
อืม
ข้างนอกในปนกับกากขนาดใหญ่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นต้องเหมาะสมถ้าใส่เยอะเกินไปก็
อืม
เครื่องมันจะโหลดมันก็จะช้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำนะครับ
ก็จะประมาณนี้
อันนี้ก็ ใช่ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือมูลนะครับมูลที่ผ่านตะแกรง2 มิลลิเมตรนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นมูลไส้เดือน 100% แล้วเห็นไหมไอ้ที่เราเห็นกากใหญ่ๆเนี่ยไม่มีแล้ว
อือฮึ
ไม่มีแล้ว
อ่า ตัวนี้จะเป็นใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ใหญ่ขึ้นเป็นกากอันนี้ไม่ใช่ 100% ละนะครับ
แล้วอันนี้เราไปทำอะไรต่อนี่อันนี้
อันนี้ก็จะเอาไปเลี้ยงเอาไปปล่อยที่ให้ไส้เดือนมันออก
อ๋อ
เราจะเอาไปใส่ตรงรางเดิมพอไส้เดือนมันออกไปหมดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้กับส่วนนั้นมาใช้ได้อีกมาร่อนใช้ได้อีก
อ๋อนี่ไงตัวน้องออกมาตรงนี้
ก็คือต้อง ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยก็เป็นตัวไส้เดือนเห็นไหม มหาศาลนะครับ
ล้วนๆเลยนะครับ
อันนี้แหละที่เราจะต้องเอากลับไปใส่ในรางเพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไปแพร่พันธุ์ต่อไปเนาะ
เอ๊ะอาจารย์แล้วที่เป็นไข่เขาล่ะไข่เขาเผื่อเขามีอยู่ตอนนี้มันจะไปลงตรงไหน
ไข่ก็จะลงตรงนี้
อื
เยอะมากครับไข่ถ้าจะอยู่ตรงนี้เนาะทีนี้อาจจะหายากหน่อยหนึ่งถ้าไข่ที่มันแก่ตัวมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะไข่เนี่ยมันก็จะมีขนาดประมาณ
ม อืม
1.2 ถึง 2 ต้นๆมิลลิเมตร
อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะรอดผ่านตะแกรงตรงนี้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ไข่มันจะไม่รอดผ่านตะแกรงที่ขนาดเล็ก
อ๋อ
นะครับ
อ่ะ โอ้โหพอได้มาซึ่งนี่คือปุ๋ยมูลไส้เดือน 100%
ใช่ครับ
ก็จะนำไปบรรจุแพ็กเกจใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ครับอันนี้ก็จะละเอียดเป็น 100% ที่ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวจะต้องร่อนต่อ
อ่า เอาต้องร่อนอีก
อันนี้เดี๋ยวจะต้องเอาไปร่อน
อืม
คุณเพื่อนเห็นเนาะว่า เนี่ยแหละ
โอ้โห
เป็นการคัดแยกกากแล้วก็ ตัวไส้เดือนเพื่อเอากลับไปใช้ได้อีกอันนี้ก็สามารถที่เอาไปใช้ได้อีกให้ไส้เดือนได้กิน
ครับ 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 เชิญอาจารย์นนท์หน่อยครับสองคนเลยมาตรงนี้ครับอาจารย์นี่คือผลิตภัณฑ์ที่แล้วเสร็จนะครับทุกคนทุกท่านครับ คือตอกย้ำอีกสักเล็กน้อยนะในปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้นำไปใช้ได้ประโยชน์จริงๆคือนำไปใช้อะไรได้บ้างครับ
เดี๋ยวผมพูดอีกหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์สุภัตราพูดต่อก็คือว่า เราก็ใส่นี่เราก็จะมี2ขนาดเนาะไอ้3ขนาดตอนนี้นะครับขนาดเนี่ยเกือบ1กิโลเนาะ
ครับ
อันนี้คือขนาดเกือบ1กิโลนะครับแล้วก็ขนาด4 ถึง 5 กิโลเนาะแล้วก็ขนาดถุงประมาณ10กิโลนะครับที่เราจะทำจำหน่ายในครั้งต่อไปนะครับในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเด่นหลายอย่างเลยนะครับ
อืม
ที่จะเอาไปใช้ในพืชหลากหลายชนิดนะครับ
อืม
<laughs> เนี่ยอาจารย์สุภัตรา <laughs> นะครับทางด้านพืชเนาะก็จะได้ละเอียดกว่าผมนะครับก็ให้อาจารย์สุวัตาพูดตามนี้แหละ
อ่า อ่า ตามนี้เลยนะ
ค่ะก็คือมูลไส้เดือนของเราอ่ะที่เราใช้มูลวัวนะคะให้เป็นอาหาร 100% เลยนะคะด้วยที่ว่าเวลาเราวิเคราะห์ธาตุอาหาร NPK ที่เหมาะแก่พืชนะคะมูลไส้เดือนนะคะมีคุณสมบัติที่จะช่วยส่งเสริม การเจริญเติบโตทางลำต้นแล้วก็ระบบรากของพืชได้ดีมาก
อืม ครับ
ในส่วนของลำไส้ของไส้เดือนเนี่ยเนาะมันมีจุลินทรีย์อยู่หลายประเภทมากเลย
อ่าฮะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ที่พวกเลคโตบาซิลลัส
ครับ
แล้วก็จุลินทรีย์ที่กระบวนการที่ทำให้เกิดการ ferment นะครับจุลินทรีย์แต่ละชนิดเนี่ยมันจะ แปรรูปในทางเดินอาหารเนาะแปรมูลที่กินไปเนี่ยทั้งเพื่อประโยชน์ให้ไส้เดือนเจริญเติบโตแพร่พันธุ์เนาะแล้วมันก็ยังทำให้เกิดแร่ธาตุที่แปรรูป
อืม <coughs> ครับ
ที่พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นฟอสฟาเตสในเอนไซม์ ที่อยู่ในมูลไส้เดือนเนาะที่เกิดจากไส้เดือนก็จะทำให้พวกฟอสฟอรัสเนี่ยปลดปล่อยออกมาในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็เป็นพวกโพแทสเซียมไนโตรเจนไนเตรตต่างๆพวกนี้อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นอกจากมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์แล้วเนาะ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ได้สารอาหารที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ดีแล้วก็ยังมีในส่วนของพืชเนี่ย
ครับ
จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ไส้เดือนเนาะมันจะ ช่วยย่อยสลายพวกสาร ของพืชที่มันเป็นพิษต่อพืชอ่ะ
ครับ
ในกระบวนการของกลุ่มพวกจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิด ferment เนี่ยมันจะมีสารหรือแก๊สที่เป็นอันตรายต่อพืชระคายเคือง ปรากฏว่าจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของไส้เดือนมันแปรรูปพวกนี้ให้มีพิษน้อยได้ด้วยนะครับแล้วจุลินทรีย์พวกนี้พอขี้ออกมาแล้วเนี่ยเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนมันก็จะออกมาปะปน
อืม
ในพื้นดินเนาะแล้วก็จะทำให้ในส่วนของพืชในส่วนของรากเนี่ย
ครับ
มีความปลอดภัยจากสารพิษ
ครับ
แล้วก็จุลินทรีย์พวกนี้มันจะทำให้ระบบนิเวศ ของจุลินทรีย์ในรากพืชที่อยู่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยอยู่ในความสมดุลระหว่าง ทำให้ในส่วนของพวกเชื้อโรคต่างๆพวกทำให้เกิดรากเหง้าเนี่ยมันจะน้อยลงอันนี้น่าสนใจมากครับผมว่านะครับแล้วผมก็ลองใช้อยู่นะครับเพราะว่า
อืม
<laughs> ก็เจอปัญหาเรื่องพวกโคนรากเน่าพวกอะไรต่างๆพวกนี้ก็เลยอยากได้จุลินทรีย์ มาทดลองหลายอย่างแล้วคราวนี้อาจจะทดลองในส่วนของพวกนี้แหละนะครับที่เขาบอกว่ามันดีเนี่ยเราก็ลองโดยอาจารย์สุภัตราเนี่ยก็จะทำแปลงสาธิตที่อยู่ข้างนอก
อืม ครับ
ที่อยู่ข้างนอกโรงเรือนพลาสติกเนี่ยเป็นแปลงสาธิตที่จะทำให้พัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะ
อืม ครับ
ว่าเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิดแต่ละช่วงวัยอย่างไร
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะทดสอบในการที่จะรักษา หรือว่าทำให้เกิดโรคได้น้อยลงต้านทานโรคเพิ่มขึ้นอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของส่วนทางด้านพืชศาสตร์หรือว่าในส่วนของ อาจารย์สุภัตรากับทีมงานที่จะเซตขึ้นในเร็วๆนี้แหละครับ
แสดงว่าต้องเป็นงานวิจัยต่อไปที่เราทำ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เรามีวางจำหน่ายช่องทางไหนบ้างครับอาจารย์ตอนนี้นะครับ
เราสามารถติดต่อหรือจำ ซื้อได้นะคะที่เราเรียกว่าศูนย์งา
ศูนย์ผลิตภัณฑ์คณะเกษตรหรือว่าศูนย์งา
ศูนย์งา
ศูนย์งาที่ทุกคนเข้าใจกันและก็รู้กันว่าก็คือศูนย์งานะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคณะเกษตรค่ะ
อืม
ใครที่สนใจนะครับหรือไปดูได้ที่ Facebook ของคณะเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 045353500 นะครับต่อ 2214 นั่นเองนะครับ
แล้วก็ที่
นี่
Facebook ของคณะเกษตรเลยค่ะ
ใช่ครับ
ครับ อ่ะใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาซื้อกันได้ซื้อเยอะๆได้ไหมอาจารย์นนท์
ซื้อเยอะๆได้ครับก็คือในส่วนของด้านการตลาดต่างๆพวกนี้ก็อยู่ในทีมงานที่กำลังปรับปรุงเนาะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของคณะเกษตรที่มีความหลากหลาย ก็ติดต่อกันเข้ามาครับว่าจะเป็น
ครับ
ในส่วนค้าปลีกในส่วนปลีกในส่วนของการที่เป็นล็อตใหญ่ๆซึ่งเราก็จะต้องผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราเพิ่งทำมาได้แค่สักระยะสั้นๆจะต้องปรับปรุงผลิตภัณฑ์และก็ปริมาณเพิ่มขึ้นต่างๆแล้วก็ทำการตลาดเพื่อเป็นโครงการหารายได้ให้มหาลัยต่อไปครับ
อืม ครับ แล้วก็ราคาถุงที่เห็นอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ 20 บาท
1 กิโล
20 บาทเท่านั้นนะครับ
20บาทครับ
ถุง 1กิโลค่ะ 20 บาท
ถุง 1 กิโล20 บาท
ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่คณะเกษตรศาสตร์วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับนายสัตวแพทย์ดร.นนทกรอุระโสพลนะครับอาจารย์นนท์นะครับและก็ท่านอาจารย์สุภัตราคำเรียงนะครับ
ครับ
ทั้งสองท่านมาแนะนำในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือน 100% ของคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ส่วนเรื่องของ การนำเสนอข่าวสารต่อไปเดี๋ยวจะขออนุญาตมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ